総合積極、成分流動。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เล่นเกม Star rail วันนี้ผม TARLO ก็จะมาตามหานกทั้ง 7 ครับผม ซึ่ง quest นี้จะเป็น quest ที่เราต้องมาคุยกับนกเนี่ยเห็นไหมเห็นนกตัวข้างหลังที่ผมอันนี้ไหมตัวเนี้ย จุดเริ่มต้นของ quest ครับจะเริ่มที่กับตัวนี้เดี๋ยวเราลองไปทำเลยดูครับนะครับเริ่มต้นครับ quest ก็จะเริ่มที่นกสมองกลที่ซึมเศร้านี่คือตัวแรก ซึ่งเราก็คุยกัน ปกติไปเลยว่า อะไรบ้างก็คุยไปครับ โอเคครับ หลังจากที่เราคุยกับนกตัวแรกนะครับ แล้วก็เราต้องเดินไปคุยกับเหมือน เจ้าหน้าที่ส่งของอะไรพวกนี้ครับ เดินมาจาก ทาง warp เลยครับเดี๋ยวผมลืมบอกไปครับ จุดเริ่มต้นของ quest นะจะอยู่ที่ Central Starkeep Haven นะครับ quest จะอยู่ตรงนี้เลย จุดเริ่มต้นนะ นกตัวแรกจะอยู่ตรงสะพานเริ่มต้นเลยครับ เราก็เดินขวาเดินซ้ายมาเรื่อยๆ มาตรงจุดนี้ครับ เราจะมาเจอ สีเผาสีขาวนะนะเจ้าหน้าที่ครับเรานั่งคุยครับเหมือนเดิมครับ ตอบตามปกติตาม quest เลยครับนี่ครับ quest จะเริ่มนี่จะขึ้นมาแล้วว่า แต่ไม่เจอนกสมองกลแสนเศร้าตัวหนึ่งมาเราก็เริ่มไป เราคุยปกติแล้วครับ คุยจนมันเสร็จปุ๊บแล้วเราจะได้ quest มาครับผม นี่ครับ หลังจากคุยเสร็จเราก็จะได้ของรางวัลมา ซึ่ง ตัวของ achievement ก็จะปลดล็อกจะเป็นอันนี้ครับผม นี่ เป็นอุปสรรคของนกสมองกลครับ เกียจค้านมันก็จะขึ้นมาให้ ส่วนนกตัวที่2นะครับ ก็จะอยู่ข้างบนเลยครับ ชั้นบนจากที่เราทำ quest ไปเมื่อกี้นะครับ นี่ ขึ้นมาข้างบนครับ ตรงนี้หรือ warp มาตรงนี้ก็ได้ จุด warp นี้ครับ นกจะอยู่ทางขวามือของ map นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นนกสมองกลที่เต็มไปด้วยความโกรธเราก็คุย ปกติเลยครับผม แล้ว quest ก็จะดำเนินไป ครับ นี่ quest มันก็จะเป็นนกตัวมันจะให้แผนที่มาครับในการขนส่งเราก็ดูไป มันก็จะมีให้กด R นะครับ เรากด R ไปปุ๊บ มันก็จะบอกพื้นที่ที่ สิ่งที่เราต้องไปหานะครับ เราก็ลองกด M มาดูครับ ซึ่งมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม เราก็เดินไปเลยครับ มันคือทางนี้ เราก็เดินเช็คเลย นี่มีบอกเลยครับ นกสมองกลตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งเราก็ลองเดินเนี่ยครับ เดินมาทางนี้ครับ เดินอ้อมมาเลยครับ อ้อมอ้อมอ้อมมา อ้อมมา อ้อมมา นี่ครับ จะมาอยู่ตรงนี้ มันแอบอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็คุยเหมือนเดิม คุยปกติเลยครับ จนจบ quest นี่ครับ พอคุยเสร็จปุ๊บ เราจะมี message ของซิงขัวนะครับ เราก็กดคุยไป นี่ เขาจะส่ง message มาว่าเราขอบคุณที่เราหาให้ แล้วก็จะบอกว่าเหลือกี่ตัว นี่ครับ เราหาไป2แล้ว ตอนนี้เรายังเหลือ5ตัวที่เราต้องหาครับ แล้วก็ขอให้คุณโชคดี แล้วก็ขอให้ช่วยหน่อย โอเค นกที่3ตัวที่3ครับ ต่อไปเลย โอเคครับ นกตัวที่3นะครับ ก็จะอยู่ใน map เดิมเลย ซึ่ง ตัวแรกเราจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมในหลักเริ่มคุย ตัวที่2จะเป็นตรงนี้ ส่วนขวา นกตัวที่3ครับคุณสามารถ จากที่เราวิ่งอ้อมมาตรงนี้ใช่ไหม เราเดินต่อเข้ามาเนี่ย มาอยู่ตรงแถวสะพานนี้ครับ นกจะเริ่มอยู่ที่นี่ครับนกตัวที่3จะอยู่ที่นี่เลยนี่จะกองรวมกันอยู่เราคุยครับ นกที่ไม่สบอารมณ์ เราคุยเหมือนเดิมนะครับ quest ก็จะ run ให้ต่อให้ นี่ครับเราก็จะ คุยตอบคำถามกับมันเสร็จแล้ว ก็จะมีบอกเหมือนเดิมครับว่าสีขวา ขอบคุณที่ให้ตามหาให้แล้วก็มีบอกว่าเหลืออีก4ตัวเราก็ตอบไปครับจัดการเอง ไม่มีอะไรมากครับอันนี้เท่านั้นเลย ไปนกตัวต่อไปกันครับผม เอาละครับนกตัวที่4นะครับเรารอบนี้เราจะมาเปลี่ยนที่แผนที่บ้าง นกตัวที่4จะอยู่ที่ Excelling Sanctum นะครับผมซึ่ง นกจะอยู่ในโซนนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปให้ดู ก่อนอื่นก็คือ warp มาจุด warp ที่เมืองนะครับแล้วก็เดินลงมาเลย
した小説は読んだ？
นี่ครับเด็ก2คนนั้นครับเดินเข้าไปเลย จะอยู่ตรงนี้ จะเป็นจอมอะไรนะจอมถึกและบึกบึนนกสมองกลวงเนี่ยคุยไปครับ ก็จะ run เหมือนเดิมครับอาจจะมีตอบคำถามหรืออะไรบ้างเราก็คุยไปครับผม โอเคครับจากการตอบคำถามของเขาก็เสร็จเท่านี้แล้วก็เหมือนเดิมครับ สีขวาก็จะบอกว่าจับนกมาได้แล้วอะไรอย่างนี้ฟังข่าวดีต่อนะโอเค เราก็จะเหลืออีก3ตัวนะครับในการจับ คือเราต้องตามหาเองโอเค ไปดูนกตัวต่อไปกันครับผม โอเคครับนกตัวต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่คาวฟอร์ดนั่นเองซึ่งเราว้ามาตรงกลางครับแล้วก็เดินขึ้นมาได้เลยซึ่งจะอยู่แถวๆนี้ เราไปคุยกันต่อครับนี่คือนกตัวที่5ครับ มังกรจอมโหดนี่คือนามของเขา คุยต่อครับ รันคำถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตอบคำถามเขาเหมือนเดิมครับผม โอเคครับพอคุยกันเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีให้เราซ่อม ตัวของนกให้นะครับนี่มันก็จะขึ้นเป็น puzzle แล้วก็แก้ปกติเลย ตามนี้เลย ง่ายๆเป็นง่ายๆ พอคุยเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับซิงขัวทัก message เข้ามาว่าเหลืออีก2ตัวนะขอบคุณที่ตามหาให้แล้วก็เหมือนเดิมครับเราจะเป็นคนหาให้ทั้งหมดเอง เราไปดูนกตัวต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับก็มาอยู่ที่นกตัวที่6รองสุดท้ายแล้วนะเองนะครับซึ่งจะอยู่ใน map เดิมก็คือคาวฟอร์ดนะครับแต่จะเป็นส่วนล่างสุดของ map เลยนะครับจะมี warp ให้ตรงนี้เราสามารถ warp มาได้เลยครับ เราเดินมาครับพอเรา warp มาเราก็เดินลงมาเลยครับ นกจะอยู่ด้านขวามือของเราเองนกสมองกลที่สุภาพ คุยแล้วครับ มันก็จะ run quest ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมซึ่งรอบนี้น่าจะเป็น ในการเดินตามไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับพอเราคุยเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะให้เราตามไปเรื่อยๆครับผม ครับนี่เสร็จแค่นี้เลยเหมือนเดิมครับ ขอบคุณเหลือตัวเดียวเท่านั้นหาแค่ตัวเดียวแล้วก็ขอบคุณมากที่หาให้ ไปที่นกตัวสุดท้ายกันเลยครับ โอเคครับนกตัวที่7นะครับตัวสุดท้ายจะอยู่ที่ Stargazer Nevalia นะครับผมซึ่งจะอยู่ในโซนของกลางๆ map เลยนี่ครับดูตามที่ผมยืนอยู่ได้เลย นี่ครับพอเราว้ามาครับเราเดินลงบันได วิ่งลงบันไดเลย เจ้านกจะอยู่ตรงด้านขวานี้ เราก็เข้าไปคุยเหมือนเดิมนะครับนกสมองกลที่กล้าหาญ คุยไปครับ รัน quest เหมือนเดิมคุยเหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรมากไม่ได้ยากเลย ครับนี่คือนกตัวสุดท้ายเราก็เสร็จสิ้นแล้วซีขัวก็เราจะส่งข้อความมาเหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องไปหาเขานะครับที่เดิมเลย พอเรากลับมาแล้วกลับมาที่Central Starkeep Haven นะครับผมแล้วก็กลับมาหาซีขัวอีกรอบหนึ่งเพื่อคุยในการจบ quest นั่นเอง มันก็จะขึ้นว่าฉันหานกสมองกลพบแล้วเจอหมดแล้วเราก็คุยไปครับ ใช่ฉันพบหมดแล้วตามบันทึกเลยอะไร quest ก็จะประมาณนี้ครับผมเราก็จะได้ achievement มาเพิ่มใน quest นี้นะครับผมเราก็จะได้ ตัวของ gem มาประมาณ40 gem นั่นเองซึ่ง ไม่ยากเลยครับ quest มีแค่ให้เราเข้าไป คุย กับนกแต่ละตัวแล้วก็มี quest ของแต่ละตัว นั่นเองก็จะมีพวกเดินตามตีมอน แล้วก็ตอบคำถามมันแค่นั้นเองครับถ้าใครสนใจเกมนี้ก็สามารถกดไลค์หรือคอมเมนต์บอกได้ครับว่าอยากได้อะไรหรืออะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาชมครับใครที่เข้ามาดูก็ขอให้กด ช่วยดีกว่าเรียกว่าช่วยกดไลค์กด Subscribe ในการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปละทุกคนไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย
総合戦略、星雲流動。まさに冒険だ。